โปรโมชั่นลอยกระทงส่วนลดรวมกัน หนึ่งแสน บาทครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมร้านสองรถสวยครับผมวันนี้มาจัดโปรโมชั่นวันลอยกระทงนะครับ ท่านใดที่มองเห็นคลิปนี้นะครับ บอกได้เลยว่า ได้ของถูกนะครับ ส่วนลดนะครับผมแล้วก็จัดส่งฟรีทันทีทั่วประเทศไทย ซื้อในคลิปนี้คุ้มแน่นอน มาดูที่คันที่หนึ่งครับ เป็นรถกระบะ Isuzu เอส แอล เอ็กซ์ Cab เกียร์ออโต้เครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ ราคาขาย หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ซื้อในคลิปนี้ลด หนึ่งหมื่น ครับ ลูกค้าจ่ายแสนสองอ่าไม่ใช่ครับแสนหนึ่งหมื่น ส่งให้ทั่วประเทศไทยครับผม เล่มทะเบียนพร้อมครับ คุณลูกค้าภาษีปี หกแปด จัดได้เลยครับผมคันนี้ คันนี้เป็น Hyundai ห้าห้าขีดเจ็ด control น้ำมันปั๊มนิ้วครับ คุณลูกค้าขนาด ห้าจุดห้า ตัน boom arm ยาว ช่วงล่าง track เหล็กใบดัน ออปชั่นครบเต็มๆ จัดไปในราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อวันลอยกระทงลดทันที สี่หมื่น ครับ ลูกค้าจ่าย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่งฟรีทันทีทั่วประเทศไทย จัดได้เลยครับผม ถัดมาเป็นตัว ดูซันครับ ดี เอช ห้าห้า คันนี้ขนาด ห้าจุดห้า ตัน ไปปิ้งนะครับ แท็กเหล็กใบดันใช้งานดีเยี่ยมนะครับ ประหยัดน้ำมันเครื่องสี่สูบนะครับผม เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆ ตัวนี้รถตลาด ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ลดทันที สี่หมื่น ครับ เหลือ สองแสน สอง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่งฟรีทันทีทั่วประเทศไทย จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนครับผม ถัดมาเป็น Kobe เอส เค หกสิบ ซี ครับ รุ่นนี้ก็อีกหนึ่งรายการนะครับ ที่ขายดีเช่นเดียวกัน ในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อในคลิปนี้ลด สามหมื่น ลูกค้าจ่าย สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ส่งฟรีทันทีทั่วประเทศไทยครับผม สนใจเข้ามาจับจองกันได้ครับ ถัดมาเป็นคันนี้ครับ โคมัสุ พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ สาม ตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ออกใหม่ หนึ่งล้านต้นๆ วันนี้ขาย สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ซื้อในวันลอยกระทงนี้จัดส่วนลดทันที สามหมื่น บาทครับ ลูกค้าจ่าย สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ส่งให้คุณลูกค้าฟรีทันทีทั่วประเทศไทยครับ อย่าคิดช้า อย่ารอช้าครับคุณลูกค้า แล้วลูกค้าจะไม่พลาดรถขุดจากร้านสองรถสวย เบอร์โทรนะครับ ฝ่ายขายพร้อมให้บริการ ศูนย์หกหนึ่งหกเก้าหกศูนย์หนึ่งหกศูนย์ ศูนย์หกหนึ่งหกเก้าหกศูนย์หนึ่งหกศูนย์ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ซื้อกับสองรถสวยได้ครับ ส่งได้ทั่วประเทศไทย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ